แมว เฮ้ย มานี่ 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 มาเร็ว มาเร็ว อืม อันเก่ากินไม่หมด อย่าได้คิดจะเข้าบ้านเลย มึงจะขี้ใส่กู โอ้ย ว่าไงแมว โอ้ย มันชอบโดนรูปใช่ไหม โอ้ย แมวเป้า โอ้ย โอ้โห กลิ่นนี่โชยเลย เออ ให้ข้าวแมวยามเช้า ไม่ชอบก็ต้องแดก ก็กูหาซื้ออาหารเม็ดได้แค่แบบนี้ กูจน เอ้ย ไอ้นี่ แมวตัวดีชอบพังหน้าต่าง เดี๋ยวนี้กูเปิดหน้าต่างไม่ได้ เพราะมึง โอ้ย เฮ้ย เหมียว เฮ้ย มีการสู้กันซะด้วย กูกลัวโดนแย่งข้าว กลัวโดนแย่งข้าว เฮ้ย มันนี่ ทำตัวเป็นแมวเป้า ขู่มาเลย เอ้า เฮ้ย มึงจ่าฝูงไม่ใช่เหรอ เอาจ่าฝูงกูกลัวซะแล้ว ไม่กล้าแดก เอา โอ้ย จ่าฝูง จ่าฝูงจะเอาอะไรอะ จ่าฝูงไก่ทอด เออ หมูทอด เออ ไม่มี อืม จ่าฝูง จ่าฝูงเรื่องมาก ดูท่าจ่าฝูงจะเรื่องมากแฮะ หน้างูงู แมวเป่า ไม่มีการสายหางสู้เหรอ จะเจอทำไมตายลูกแมว เว้ย มันจะเป็นอะไรนี่ แบ่งกันกินสิ นี่เวลาแดกข้าวนี่โหดโหด เวลาอื่นนะกากกาก ยกเว้นเรื่องเดียว ชอบขี้บนที่นอน แม่งขี้เก่งซะด้วยไอ้ตัวเนี้ย ไอ้นี่ก็เก่ง เก่งเรื่องกวนตีน ชอบปีนหน้าต่าง เก่งมากเลย แพนด้า ส่วนมันนี่ ไอ้เฮียนี่ชอบร้อง ร้องทำควยอะไรไม่รู้ทั้งวัน กูเปิดประตูที นี่ มาบ้านวันแรก นอนทับที่ คอมกูไม่ได้เล่น เป๋ขามึงอะเอาเก็บดิ แบ่งหน่อย แบ่งหน่อย สักข้างนึง ข้างนี้ก็ได้ เอา เอา ไปซะแล้ว แบ่งหน่อย เอาเดี๋ยวแบ่งหน่อย ข้างนึง จะเอาไปทอด เอามาข้างนึง ยังไม่ทันได้ออกแรงเหี้ยอะไรเลย โอ้ย ตัวนี้ท่าทางจะกินง่ายอะ อืม โอ้ สะบัดซะด้วย